สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะออนก็อยู่ต้องเสียงเบาๆหน่อยเพราะแถวนี้คนเยอะนะคะไม่การเสียงดังนะคะกลัวเขาด่าโอ้ทุกคนนี่ตอนนี้นะคะออนก็มาเที่ยวตรงใกล้ๆบ้านออนเลยนะคะสวยมากเพิ่งรู้นะคะว่าแถวบ้านออนมีที่เที่ยวด้วยเพราะว่าไปเที่ยวแต่ที่ที่ไกลๆแล้วไม่รู้ว่าใกล้ๆบ้านตัวเองก็มีที่เที่ยวนะคะบรรยากาศดีมากทุกคนดูดินี่ค่ะ บรรยากาศดีมากค่ะทุกคนก็ <N> จะมีแบบพวกวัยรุ่นนะคะเขาจะเอาพวกเสือพวกอะไรมาปูนั่งนะแล้วก็ปิกนิกกันนะคะ นี่ค่ะดีมากค่ะทุกคนพูดเลยถามว่าทำไมต้องพูดแบบนี้คือแถวนี้คนเยอะนะคะก็ต้องพูดเบาๆนะทุกคนจริงๆเราพูดดังก็ได้จริงๆ <c oughs> ไอคนนะคะทุกคนเอาพูดเบาๆแล้วกันโอ้ทุกคนได้ยินเสียงหอบอ่อนใช่ไหมคะคือเดินแล้วเหนื่อยหอบเอาตรงเลยทุกคนแบบหอบไงเหนื่อย ตรงนี้นะคะออนคิดว่าน่าจะเป็นสำนักงาน,นะคะ่ะทุกคน่ามีร้านกาแฟด้วยแต่ว่าร้านกาแฟปิดนะคะเสียดายจังเลยบรรยากาศดีมากเวอร์แม่สวยจริงๆทุกคนดูดินี่มองจากตรงนี้นะคะคือดีพุ่นเลยนะจ๊ะสวยมากอะทุกคนดูสิ วันนี้ค่ะดีแล้วก็โรแมนติกนะคะคู่หนุ่มสาวเขาจะมักจะมานั่งเล่นมาเดินสวนกันนะคะแถวนี้ดอกไม้สวยมากทุกคนดูดินี่เดีค่ะดอกไม้เขาจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะทุกคนโอ้หดูดิสวยมากเลยอ่ะนะเดี๋ยวให้ดูนะคะเดี๋ยวให้ดูใ,ใกล้ๆนี่ค่ะสีม่วงนะคะ ีสีเหลืองสีเหลืองกำลังเป็นพุ่มยังไม่ออกนะจ๊ะนี่ตรงนี้ก็มีนะคะมีสีขาวทุกคนสีขาวก็สวยเห็นปะแล้วก็มีสีม่วงแบบนี้นะคะสวยนุน่นยาวไปถึงนูง่นเลยค่ะทุกคนสวยมากบรรยากาศแถวนี้ถือว่าดีค่ะพูดเลยนะคะคือแบบ ช่วงซัมเมอร์คือน่าทำอาหารมานะคะทุกคนแล้วก็เอาผ้ามาหรือว่าเสื่อมาผืนหนึ่งนะแล้วก็ปูนั่งทุกคนแล้วก็นั่งปิ๊กนีก่คือบรรยากาศเลิศคือได้ได้มากๆพูดเลยทุกคนเออมันดีอะค่ะทุกคนนะใครสนใจนะมาเลยใกล้บ้านอ่อนด้วยทุกคนไม่ไกลมากแล้วดูต้นไม้นี้ด้วยสิขึ้นไปนั่งถ่ายรูปอุย้ยโลิทุกคนคือดีอะ สวนเขาดีมากอ่ะทุกคนเอาล่ะทุกคนคลิปนี้นก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะอ่าทุกคนเห็นไหมจะมีเกาะอยู่ตรงนู้นด้วยเห็นไหมเป็นเกาะนะมีต้นไม้อยู่กลางกลางแม่น้ําสวยงามพูดเลยนะคะสวยงามมากโอเคไปแล้ะค่ะสวัสดีจ้า